ฮัลโหลครับ สวัสดีครับเช็คสัญญาณแป๊บหนึ่งนะครับ อ้าวครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ เข้ามาใน playok ได้เลยครับ ห้องพันห้าร้อยครับ ห้องหนึ่งพันห้าร้อยครับ เจ้าสำนักหมูสู้มีดมาแล้วครับ เขามาแล้ว ท่านผู้ชมครับ วันนี้ ระหว่างขั้นเวลาเดี๋ยวอินซีก่อนเลยไหมครับมามันเขี้ยวนะ ขอฝากท่านผู้ชมพิมพ์คอมเมนต์หน่อยนะครับ มีเสียงไหมอ่ามาแล้วครับ คุณเบลพยาครับ เอาเริ่มเลยครับ เริ่มเลยครับ คุณเซอิครับ จัดได้เลยครับ อ้าวคุณเบลพยาไปแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ เอาครับ เซอิเขาห้าวครับเขาห้าว เขาทักมาบอกว่าอยากเจอ FC เขกเข่ามากเลย เขาฝึกวิชามา เลยครับ เริ่มเลยครับคุณเซอิครับจัดได้เลยครับ ท่านใดที่พร้อมแล้วช่วยหน่อยอ่ามาแล้วครับ เปิดแล้วครับเซอิหมักขาว เกมเริ่มแล้วครับ ตอนนี้เจ้าสำนักหมูสู้มีดฝั่งขาวครับ โอ้โหฉลาดด้วยครับ นั่งขาวก่อนเลย มันห้าวครับท่านผู้ชมครับไอ้เจ้าสำนักหมูสู้มีดนี่ ไม่รู้ไปเฟี้ยวอะไรมาเลยครับเปรี้ยวจริงๆศึกนี้จึงบังเกิดขึ้นครับท่านผู้ชม ผมเองก็ห้ามกันแล้วนะครับว่าเออใจเย็นใจอี เอฟ ซี ผมเก่งนะเขาบอกว่าเดี๋ยวขอเจอหน่อยอ่ะ จัดให้ครับ เอฟ ซี ครับช่วยหนักๆหน่อยนะครับท่านผู้ชม เอาครับตอนนี้ก็ท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากพิมพ์ด้วยนะครับ เดี๋ยวยาวครับกินตัดครับสีดำสีขาวกินแต่นี้เซอีครับเจ้าสำนักหมูสู้มีด ด้วยความเร่งร้อนนะครับก็เลยจัดฉากไม่ทันนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ ใส่กันตามแบบบ้านๆเลยครับ ไลฟ์สดให้ชมครับแพ้ก็ประจานเลยก็ว่าได้ครับท่านผู้ชมครับ <laughs> มันห้าวครับท่านผู้ชมครับเจ้าสำนักหมูสู้มีด เอาครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมจัด แต้มให้ก่อนครับ มาท้าอินบอกให้อินซีจัดหาให้หน่อยครับจัดให้ อยู่มุมแดงไปเลยครับเจ้าสำนักหมูนะครับ โอ้โหวันนี้ห้าวเหลือเกิน อืมผมก็ห้ามเขาแล้วนะครับ ว่าความห้าว ขอฝาก เอฟ ซี ครับจัดให้เขาหน่อยครับเขาเปรี้ยวเหลือเกิน นะครับฝากด้วยครับ เอฟ ซี ครับ โอ้โหสีดำครับลงมาใส่ยับครับตอนนี้ โอ้ยังไงครับจังหวะนี้ เซอีครับเซอีครับ เซอีครับไหวไหมครับเซอีครับ อือหือวันนี้ครับ ไม่เห็นเลือดไม่หลั่งน้ำตาครับเซอีดี เก๋าครับเก๋ามวยเก๋า เขาว่าฝึกวิชามากับพี่ฮอกกะเรียนฟ้า แต่พี่ฮอกบอกว่าสอนมานานแล้วยังไม่รู้เรื่องเลยนะครับ ก็เลยไม่รู้จะถามใครดีครับตอนนี้ เจ้าสำนักหมูสู้มีดอยู่มุมแดงครับมุมแดง โอ้โหสีดำขย่ำใหญ่เลยครับตอนนี้ แต่อีมีหนาวครับ มุมน้ำเงินนี่ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ใส่กันแล้วเซอีถอยกลับครับเซอีนี่เขาถนัดเม็ดซ้ายครับท่านผู้ชมครับเขาจะ ช่ำชองมากกับเม็ดซ้ายของเขาเขาภูมิใจในการเดินเม็ดซ้ายของเขามาก วันนี้ช่วยปราบให้หน่อยครับตอนนี้ผมก็เรียก พรรคพวกที่วัชรอมาลงสนามด้วยแต่ว่ายังไม่มีใครตอบรับเลย ขอฝาก เอฟ ซี ด้วยครับแก้หน้าให้อินซีทีครับ นะครับวันนี้ก็ลองดูครับว่า เกมนั้น เซอีจะสามารถผ่าน เอฟ ซี ของเราได้หรือเปล่าครับผมเชื่อว่า เอฟ ซี ของผมครับไม่ทิ้งผมแน่นอนครับมิสเตอร์อินซี รออยู่ตรงนี้ครับโอ้ย แป๊บนึงครับ มิสเตอร์อินซียังอยู่ครับ เอฟ ซี เคเขาช่วยด้วยครับ ห้องพันห้าครับห้องพันห้าครับท่านผู้ชมครับห้องพันห้า ห้องพันห้าครับห้องพันห้า ท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากพิมพ์หน่อยนะครับฝากพิมพ์ให้หน่อยนะครับ เราจะได้ทราบว่าทุกท่านมาแล้วนะครับขอฝากด้วยครับ อืม ขอฝากด้วยครับทุกท่านครับ ทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะครับขอฝากด้วยนะครับ อยากเห็นอินซีไปทัวร์นาเมนต์ต่างๆจากพี่ตังนะครับ มีเงินสนับสนุนไปถ่ายทอด ตรงเนี้ยมันพูดยากครับคุณตังคือ ผมเองก็อยากจะทำแบบนั้นแต่ว่าเราขาดทุนทรัพย์นะฮะ เราไม่ได้เป็นทุนทรัพย์ขนาดนั้น ต้องขออภัยด้วยครับอยากทำให้ครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ ก็อาจจะมีสปอนเซอร์สนับสนุนเข้ามาบ้างนะครับ ตาเดินหมากสีขาวเดินโคนครับ สีดำย่อเรือครับ มา เอฟ ซี วันนี้ อย่าให้เสียชื่อครับใส่เข้าไปครับ มาขอฝากแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ นะครับขอฝากด้วยนะครับ ก็สิ่งสำคัญเลยครับอย่าลืมสนับสนุนไลค์ให้ อินซี หน่อยนะ จะได้เอาตังค์ไว้กินน้ำกินท่าบ้างนะครับ เอฟ ซี ตาเดินหมากสีขาวเดินม้าครับ อาชาจำศีล เสอีขย่มม้าออกเข้าไปครับสีดำขย่มม้าขึ้นมาตำแหน่งที่งองูห้าครับ เสอีดูเหมือนจะเหนื่อยครับ อันนี้ฉากหลังเราก็ใช้เป็นภาพของมังกรใต้นะครับต้องขอบคุณพี่สมชายนงคลานด้วยนะครับที่ เอื้อเฟื้อภาพมาให้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ อืม ลุ้นต่อครับลุ้นต่อ อืม เซอีนั่นตั้งทรงเป็นหมาก ยังไงครับเนี่ยหมุนติ้วติ้วอยู่พักหนึ่งครับเซอีครับ โอ้ย เซอียังไงครับ อืม แป๊บนึงนะครับผมจัดระบบให้ก่อนนะฮะมันยัง ไม่เข้าที่เข้าทางท่านผู้ชมแป๊บเดียวครับ ยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางเท่าไหร่ อืม เซอีก็ลุ้นนะครับจังหวะนี้ จะสามารถพ้นคมเขี้ยวของ เอฟ ซี ได้หรือเปล่าครับ มาดูกันครับ ก็เดี๋ยวไว้รอบหน้านะครับเราก็จะขอใช้แพลตฟอร์มของหมากรุกไทยขั้นเทพนะ อันนี้เขาให้มานะครับ ยังงงๆอยู่ครับ เอาจอหาย อ่ะมาแล้วนะครับขออภัยครับท่านผู้ชมครับขออภัย ยังไม่ลงตัวแป๊บนึงครับ งงๆอยู่ครับมาทำรีบๆหน่อยนะ อืม ลุ้นต่อครับ แต่อีกก็ดูเหมือนจะบีบีตัวเข้ามาตลอดนะครับ แต่ก็ต้องมาดูกันว่า เอฟ ซี นั้นจะไหวหรือเปล่า เอฟ ซี ตอนนี้ได้แท่นมาครับผมสงสัยว่าน่าผมพอจะรู้แล้วว่าใครด้วยนะครับ เอฟ ซี ที่เข้ามานี่เป็นคนที่ผมรู้จักนะครับ เป็นคนที่ผมรู้จักแล้วก็สนิทด้วยนะครับ เชื่อว่าเขาคนนั้นแน่นอนเพราะเดินทรงนี้คือรู้เลยครับ เป็นอาจารย์ผมด้วยนะครับท่านนี้ นะครับพี่บอลแปดนิ้วนะครับน่าจะเป็นคนนั้นนะครับ อ่ะมาดูกันครับตอนนี้ครับ ขอยืมตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักมาโฆษณานะครับ อ่ะไปกันครับตอนนี้ เดินหมากสีดำครับขย่มเข้ามาใหญ่แล้วครับตอนนี้ครับ เซอีตอนนี้ หลังพิงเชือกครับท่านผู้ชม หลังเขาพิงเชือกอยู่ครับ ส่วนตัวเวลาเห็นเจ้าสำนักหมูสู้มีดโดนนะฮะ
ขอยืมตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักมาโฆษณานะครับ
ผมเองก็มีความสุขนะครับ มีความสุขมาก เขาเห่าครับท่านผู้ชมครับอันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าเขาเห่าจริงๆนะ เขาทักมาหลังไมค์ครับ
ขอยืมตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักมาโฆษณา
บอกว่าอยากเจอ เอฟ ซี เขกเข่าเหลือเกิน เอฟ ซี เขกเข่าจะเจ๋งสักแค่ไหนนะครับ ก็ฝากช่วยจัดให้หน่อยนะครับท่านผู้ชม จัดให้หนักๆเลยครับยินดีเลยครับ เขาบอกเขาอยากเจอหนักๆครับ นะฮะก็ขอฝาก เอฟ ซี ด้วยนะ ช่วย เอ็น ซี ด้วยครับเอาให้เขาหนักๆหน่อยครับให้เขาเห็นภาพนิดนึงนะ ว่า เอฟ ซี ช่องเรานี่ไม่ใช่ธรรมดาครับ อืม เอฟ ซี ทาง Facebook YouTube ขอฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับตอนนี้เงียบเหงามากนะครับ ขอฝาก เอฟ ซี ด้วย อ่า ดูเหมือนว่าจอที่เราไลฟ์สด โอเคภาพชัดนะครับ ทำภาพมาให้ชัดแจ๋วเลยนะ อ่ะไล่กันยาวๆครับเซอีเขาว่างครับเขาห้าวครับห้าว ไอ้หนุ่มนี่ห้าวครับ จัดให้เขาหน่อยครับ เนอะ เดินหมากสีขาวครับ ตอนนี้สีขาวแทงเบี้ยครับโอ้โหดูครับแต้มนี้ลอยเบี้ยให้กินเลยครับ เจอีกกินตัดนะครับกินตัดเบี้ยคว่ำแล้วก็ น่าจะโดนขย้ำด้วยการกินลุกนะครับท่านผู้ชม ดูแล้วน่าจะมีเอียงซ้ายเอียงขวานิดนึงครับ วันนี้ก็หลายท่านทำงานนะครับอาจจะยังไม่ค่อยสะดวกนะครับ เดี๋ยวผมวันนี้ จะได้เข้าที่ก่อนนะครับ ลุ้นครับตอนนี้ เดินหมากสีดำกินตัดเข้าไปครับชับโบ๊ะเข้ามาจังหวะนี้ อูเซอีครับเซอีมีสองม้านะครับ สองม้าหนึ่งเรือนะครับถ้าสรุปหมากในตอนนี้ ดำเนี่ย ค่อนข้างจะ มีเปรียบหน่อยๆหรือเปล่าครับ แต่ว่าเซอีตอนนี้เหมือนจะเริ่มตั้งหลักใหม่แล้วนะครับ อืม เดินหมากสีดำครับ โอ้สีดำตอนนี้ เปิดเบี้ยเข้ามาครับ เซอีเดินโคนครับ อืม จะบวกไม่บวกครับเซอีวันนี้บวกไม่บวกครับ เซอี ถูกงายเบี้ยนะครับจังหวะนี้ อืม ส่วนตัวผมว่าเซอีพัฒนาขึ้นนะครับ ถ้า เอฟ ซี ไม่ไม่ลงต่ออินซีขย่ำเองครับ นะครับวันนี้ลองกินเนื้อเจ้าสำนักหมูสู้มีดเจ้าสำนัก พวกกันนะครับเจ้าสำนักพวกกัน ขอทุบทุกทีก็แหมมันไส้ มันเคี้ยวจริงๆครับแต่มันเห่าท่านผู้ชม มาจัดให้หน่อยนะครับท่านผู้ชมครับจัดให้ผมหนักๆเลยครับ เดี๋ยวจัดรูปแบบแป๊บนึงนะครับ เซอิบี้ครับบี้ เอาครับตอนนี้ก็เบียดกันช่วงปลายกระดานแล้วนะครับ ก็ใครเจ๋งก็อยู่ครับ ตอนนี้ลุ้นนะ ส่วนตัวมองว่าเซอิดีขึ้นครับดีขึ้นเหนียวแน่นขึ้นนะครับแล้วก็ จับจังหวะการเดินได้ดีครับต้องระวังครับต้องระวัง เอฟ ซี ระวังครับ ตอนนี้ก็กำลังทำคลิปนะครับเทพตรงฟานนะครับ ทำเทพตรงฟานปะทะอยู่นะครับแต่ยังขออุบไปก่อนว่าเจอใครนะ ยังไม่บอกนะรอชมกันนะครับเทพตรงฟานกับอาจารย์บุญสืบด้วยนะครับ ทำไว้สองชุดนะ เอาครับดูเกมนะครับตอนนี้เซอิ ยังไงครับจังหวะนี้ เซอิเนี่ยตอนนี้ ก็เหมือนกับ ตัวหมากของเขาครับ ค่อนข้างจะเหนื่อยนะฮะ เอยังไงครับผลคู่นี้ นักกีฬาก็ตกลงต่อกันได้เลยนะครับต่อได้เลยนะครับ ไม่ดี ทำตั้งนานไม่ดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาครับพี่ลิเวอร์พูลลงสนามครับ หงแดงครับหงแดง หงแดงมาครับเอาแล้วครับพี่ลิเวอร์พูลห้าห้าห้านะครับ แต่อีกเมื่อกี้เป็นไงไม่ทราบนะแต่ว่า ไม่ทันเห็นนะครับจังหวะทำจออยู่ เอาครับไปดูเกมกันเลยครับยาวๆครับตอนนี้ เกมค่อนข้างจะดุเดือดอยู่ครับเซอี วันนี้ครับ เอฟ ซี ขอซ้อมด้วยยินดีครับคุณสัตวัฒน์ทองจุนกลางนะครับ ไว้มีโอกาสก็จะไปหาพี่ตังก่อนเลยครับซุ้มแรกเลยนะฮะพี่ตังไม่ใช่บุญคุณพันศักดิ์แก้วกำพล ก็ ขอฝาก เอฟ ซี ด้วยนะครับถ้าใครสนใจสนับสนุนไลฟ์นะฮะ ก็ขอฝากด้วยนะครับขอฝากด้วยนะ ก็จะได้มี งบมีค่าใช้จ่ายกัน นะครับ อืม ลุ้นนะตอนนี้เซ หล่นไม่หล่นครับหล่นไม่หล่น ลุ้น จังหวะนี้เซอีนั้น ดูเหมือนว่าเขาจะประกอบตัวเข้ามาอีกแล้วครับกินตัดนะครับนายเบี้ย อืม เดินของหมากสีขาวนั้นยังไงครับเซอิสีดำเปิดเบี้ยครับ อีเหนาแทงกลิบ แบบนี้เซอินั้น จะเซสมชื่อหรือเปล่าครับ สีขาวเปิดเบี้ย อีเหนาแทงกลิบ ก็รูปแบบใหม่เดี๋ยวจะมีเพลงนะครับเพลง แนว hardcore นิดนึงนะครับประกอบในการเล่นด้วยนะครับ จะเพิ่มเติมเข้ามานะครับ เป็นเพลงที่ใช้ระบบ เอ ไอ แต่งนะ ขอเพิ่มอรรถรสให้ท่านผู้ชมได้ ได้สนุกถึงเกมหมากรุกจริงๆครับแต่ว่าวันนี้ขออนุญาตก่อน นะครับทำเพลงออกมายังไม่ถูกใจนะครับ ท่านใดที่สนใจจะเข้ามาเล่นนะครับต่อคิวได้เลยนะครับต่อคิวได้เลยนะครับ ตาเดินหมากสีขาวครับเซอิ เซอิเขาพิสูจน์ให้เราเห็นครับว่า เขานั้นเดินได้ทุกรูปแบบครับเม็ดซ้ายม้าขวาเดินได้หมดนะครับ สีดำถอยครับตำแหน่งที่คอควายเจ็ด ตาเดินของหมากสีขาวโอ้โหดูเซอิครับยัดครับแต้มนี้ครับ โอ้มันเดินโหดมันโกรธใครมาครับแต้มนี้ แต้มนี้สีดำยังไงครับ โอ้โหเนี่ยครับเซอิบี้ครับจังหวะนี้ อือหือจังหวะโอ้อาจจะเสียเรือนะครับแต้มนี้ ถ้าเขาหงายนะครับเสียเซอิหงายเนี่ย ถ้าโคนหนีเขาไล่มาแล้วก็ค่อมเรือนะครับต้องระวัง อ่าเซอิยังไม่เอานะครับเซอิไม่มองแต้มนี้เลยนะครับ โอ้น่าเสียดายครับเซอิครับ อืม ช็อตนี้สวยนะครับเดี๋ยวขอบันทึกไว้นะครับ เพื่อจะนำเป็นช็อตเด็ดให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณคุณเซอิด้วยนะครับที่ให้เกียรติมานะครับ เล่นสนุกกับทีมงานเราเกเขาเรดิโอนะครับ เซอิหงายครับแต้มนี้เขาจะแทงม้านะครับท่านผู้ชม จังหวะนี้ผมอธิบายตามมุมมองผมเลยนะฮะท่านผู้ชม เพื่อให้ทุกท่านมีความคิดเห็นใดๆก็พิมพ์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ถ้าโคนหนีครับก็แทงไล่ม้าและค่อมเรือกับม้านะครับ ต้องระวังนะครับก็จะเอาเม็ดเนี่ยแทงซ้ำไปที่ม้านะครับ แล้วก็คล่อมไปตรงจุดที่โคนดำตอนนี้ยืนอยู่ แต้มนี้นะครับท่านผู้ชมครับทางที่ดีที่สุดนะฮะคงต้องกินไปเลยนะครับ นะครับไม่งั้นเขาคล่อมอีกนะครับ กินทิ้งไปเลยอ่าถูกต้องครับสีดำสวยครับ อันนี้ไม่ได้บอก เอฟ ซี นะครับผมอธิบายให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ นะฮะนะฮะไม่ได้เป็นเป็นกลางครับ เอ็น ซี เป็นกลางเสมอครับอ่ะแต่อีกกินตัดครับ แต้มนี้ก็น่าจะหลบเรือนะครับสีดำ อืม สี่นี่หลายกาดครับวันนี้มาโอ้โหไม่เก๋าจริงไม่มาครับสี่บอกอย่างนั้น โอ้โหวันนี้มันเฮ้าจริงๆครับท่านผู้ชม บิ้วตั้งแต่เช้านะ บอกอยากเจออยากเจออยากเจอแข็งๆโอ้โหพูดงี้ด้วยนะท่านผู้ชมนะ พูดกับผมอย่างนี้เลยนะผมบอกเดี๋ยวเจอ เอฟ ซี ผมไหม เขาบอกมาเลยมาเลยพูดอย่างนี้เลยนะครับท่านผู้ชม โอ้โหถือว่า ท้าทายระบบมากครับท้าทายระบบมากยอมไม่ได้ครับ อย่างนี้ยอมไม่ได้ท่านผู้ชมครับยอมไม่ได้อย่าไปยอมครับ มันเห่าครับ อือหือแต้มนี้สีขาวชักเม็ดกลับครับตาเดินของหมากสีดำครับ สีดำอย่าแพ้เขานะครับอย่าแพ้นะครับสู้ครับสู้ครับ อย่าไปหยองครับอย่าไปหยอง ตาเดินของหมากสีขาวครับสีชักเม็ดกลับ อืมแต้มนี้ครับลุ้นกันแล้วครับ ยังไงดีครับจังหวะนี้เซอิ โอ้โหดูไงครับแผ่มาสี่เบี้ยเลยครับคุณลิเวอร์พูล โอ้โหนี่ครับหงแดงกลางปีกขึ้นมาแล้วครับสีแดง แต้มนี้สีขาวยังไงครับเซอิ จะเอาอะไรไปทานเบี้ยเขานะตอนนี้ นี่ครับพวกเบี้ยเนี่ยเวลารวมตัวกันกลางกระดานน่ากลัวนะครับ เซอิต้องโยนโคนมาคืนนะครับหรือเปล่านะ โอ้แต้มนี้ โอ้โหสีดำเดินไม่ธรรมดาครับท่านผู้ชม เอาครับจังหวะนี้ตาเดินของหมากสีขาวครับเซอิ เซอิครับเหนื่อยครับอย่างนี้ เอฟ ซี ช่องเคข่าวนะครับก็ตอนนี้ สามารถรับชม เกมเก่าๆที่เราบันทึกเอาไว้เป็นตำนานหมากรุกไทยนะครับแล้วก็กลยุทธ์ด้วย ก็หวังว่าเราจะเติบโตและพัฒนาฝีมือไปด้วยกันนะครับ อินซีก็ใช้ระบบ เอ ไอ วิเคราะห์ถอดให้หมดทุกอย่าง นะครับท่านใดที่ชื่นชอบก็ฝากพิมพ์ด้วยนะครับ ตาเดินหมากสีขาวครับแต่วันนี้สีดำเดินขุน ฉายเดี่ยวพันลี้ ตาเดินหมากขาวครับ สีดำก็หลบตากดก่อนนะครับ ใช้ได้ครับใช้ได้ เมื่อครู่นี้ถ้าเขาซีเขาเดินเบี้ยขึ้นมาที่ตำแหน่งชอช้างสามนะครับขึ้นเป็นชอช้างสี่ นะครับพอแทงสูงมาเขาดันโคนขึ้นไปตรงๆเลยนะครับ ก็อาจจะมีการแต้มถูกกระทบได้นะครับ สีดำเดินเรือตำแหน่งที่คอไข่เจ็ดครับบังฟัน วิรุณจำบัง ตาเดินหมากสีขาวครับแต้มนี้ แต้มนี้ ตาเดินหมากสีขาวนั้น ยังไงดีครับเซอิ เซอิมีเบี้ยที่เป็นจุดอ่อนนะครับคือเบี้ยริมที่ยอหญิงสามและชอช้างสาม ส่วนสีดำตอนนี้เนี่ยเป็นรองสักโคนครับแต่ว่า โคนของเซอินั้นไม่ได้ใช้งานหนึ่งตัวแล้วก็เม็ดด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเปิดช่องให้ดำได้เข้าทำเนี่ยอันตรายแน่ครับ เบี้ยอย่างนี้น่ากลัวครับท่านผู้ชมเบี้ยอย่างนี้น่ากลัว นะครับพร้อมทิ่มแทงตลอดเวลา ก็ถ้าเป็นเรื่องจริงก็ต้อง ควงเม็ดกลับมานะครับเซอิ กลับมาเอาอย่างนี้โอ้โหไปใหญ่เลยครับ เนี่ยครับ จะขยายรูมาสู้นะครับเซอิ จะเปิดคลองเรือ แต่นี่สีดำยังไงดีครับลิเวอร์พูล เอ้ากินเหรอครับ โอ้ยกินแต้มนี้ ดีเหรอครับเนี่ย เอาครับจังหวะที่ขาวกินครับ คืออ่านว่าจะไปตีรุกนะครับ แต่ว่าหน้าเบี้ยพังแล้วนะครับพังแล้วนะครับ ก็จะกลายเป็นเบี้ยฟันกระต่าย เดี๋ยวอนาคตเขาจะโยนตัวเข้ามาแน่ครับสีขาวเนี่ย ตาเดินหมากดำครับเซอิใช้เรือได้แล้วครับตอนนี้ แต่เขาใช้เรือไม่ได้นะครับเนี่ยครับ กลายเป็นเขาใช้เรือได้ก็ต้องมาลุ้นครับเกมนี้ เอฟ ซี อย่าแพ้เขานะ ตาเดินหมากสีขาวเดินเรือที่ยอหญิงเจ็ดครับ ตาเดินหมากสีดำเดินโคนขึ้นครับ ขุนยักษ์จับลิง ตาเดินหมากสีขาวครับอืมสีดำค่อนข้างจะเดินออกแนวแบบ สไตล์ ติดชึ่งนะครับติดชึ่ง ไม่เร่งไม่รีบนะครับค่อยๆทำนะครับ แต่ว่าต้องระวังเซอินะครับเซอินี่ ฝึกกับอาจารย์ฮอกฮอกสมิลามาครับเห็นว่า เก่งมากด้วยนะครับต้องระวังต้องระวัง แต้มนี้ดำนะครับมีแต้มก็คือโยนเบี้ยเข้ามาครับตำแหน่งที่งองูสี่ นะครับ ยัดใส่โคนเลยนะครับ ถ้าเขาเอาเบี้ยกินนะครับเราก็กินนะครับ มันจะได้เม็ดครับได้เม็ดตัวหนึ่งนะครับแต่ว่ามันยังน้อยไป ถ้าแทงโคนก่อนด้วยเบี้ยตำแหน่งที่ชอชิงสี่จะดูดีนะครับ นำเบี้ยแทงโคนที่ชอชิงสี่ น่าจะ work ครับ แล้วก็แทงไล่ไม้ทีได้นะครับ ลงมานี้ก็มาดูว่าตาเดินของหมากสีดำยังไงดีครับสีดำตอนนี้เรือสีขาวสะกดไว้ที่กอไก่หกครับขู่กินม้าและโคนตำแหน่งที่ชอชิงหก ตาเดินของหมากสีขาวครับเดินเรือแล้ว สีดำยังไงดีครับ สีดำเดินเรือมาปลดเลยครับ ท่านใดสนใจนะครับต่อคิวได้เลยนะครับต่อคิวได้เลยนะ ต่อคิวมาได้เลยครับ ก็ตามคิวนะครับเดี๋ยวผมไปเฝ้าห้องให้นะครับด้วยมือถืออีกเครื่องหนึ่ง นะครับเดี๋ยวไปเฝ้าห้องไว้ก่อนนะ ไปเฝ้าห้องให้ครับ ห้องพันห้านะครับ ตัวเป็นสีฟ้าเลยครับคุณเซอินี่ อ่าก็จะมีคุณ พี เอส บี พี อยู่นะครับ นะครับจากประเทศอังกฤษนะครับมารออยู่นะ อ่าเดี๋ยวมาลุ้นครับจังหวะนี้ เซอินั้น สามารถเดินเกมนี้ได้หรือเปล่าครับ ดูกันต่อครับตอนนี้ ตาเดินหมากสีดำเดินเรือครับ เกมค่อนข้างจะ หนืดๆนิดหนึ่งนะท่านผู้ชมครับ ก็มีคิวต่ออยู่นะครับคุณ พี เอช บี พี สองพันยี่สิบสี่ เอาออกไปแล้วนะครับ อ่ะยังไงดีครับจังหวะนี้ อืม ดูเหมือนว่าพี่ต่อยเนี่ยพี่ต่อยชวนมา